สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากที่ตำลาวออกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 68 หรือว่าวันศุกร์ครับพี่น้องครับ นำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผม ว่าเซียนใดแน่ที่เพิ่นพาเข้าครับพี่น้องเนาะ พาเข้า พาพี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภหรือว่าเลขเพิ่นแม่นครับผม จั่งใดก็มาสรุปหรือว่าเบิ่งไปนำกันเป็นข้อมูล รวมไปถึงปล่อยต่องวดเช่นเคยครับพี่น้อง สามสำนักครับ เป็นตัวเด่นครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าว เด่นเดินดี และก้าวมาเชียร์ครับผม สามสำนักครับ ว่างหันก็ถือว่าวินกันมาอยู่เด้อครับผม สามสำนัก ก็เข้าเทิง 57 เทิง 79 อยู่ครับผม พ่อลาดพร้าว เด่นเดินดี ก้าวมาเชียร์ครับ สามสำนักประกบคู่กันมาครับผม ครับ เอาในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเด้อครับผม เพราะว่างวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ ครับ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา อาจารย์จิตร วีรศักดิ์ครับผม เข้าสามตัวตรงๆเลยครับพี่น้อง สามตัวตรงๆ 957 ครับ 957 นี่นะครับผม เอาอีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับ บ่ว่าจะเป็นตัวเด่นครับผม ตัวเด่นตัวชนครับ ในคลิปนี้ก็มาเชียร์ นำเชียร์พารวยกลับมาสรุปทุกๆครั้งละครับพี่น้องเนาะ หลังตำลาวออกครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวชุดสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาสรุปแนวทางตำลาวครับผม ของวันที่ 4 กรกฎาคม 68 ออก 957 79 ครับ ครับ
อีพ่อแม่
พ่อหรือว่าอาจารย์จิตร วีรศักดิ์ครับพี่น้องเนาะ แตก 57 บนตรงๆ พร้อมกับสามตัวบนนำครับพี่น้อง 957 หลักหน่วยล่างหรือว่าหลักร้อย 9 ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้น 9 ถือว่าครบเซตเลยครับพี่น้อง งวดนี้
ป๊าด ยากอยู่เด้ ทั้งหวยไทยหวยลาว สิมาสามตัวเป๊ะ
แม่น
กะตามมาหลายอาจารย์กะ โอ้ เลขนี่สุดยอดอีหลีเด้ คันดวงบ่ดีอีหลีกะบ่ได้ บ่ถืกพร้อมเนาะค่ะ
แม่น พ่อไพบูลย์ครับผม หลักร้อยเข้าที่ 9 หลักสิบเข้าที่ 5 หลักหน่วยหลุดครับพี่น้องเนาะ เกือบแตกตรงคือกัน เพิ่นประกบคู่ 58 พร้อม เลขออก 57 ครับพี่น้อง เสียดายมากเลย หลักร้อยเพิ่นก็เข้าดีเด้อครับผม พ่อไพบูลย์ นี่ครับผมสองสำนักสายบน
เอาเท่าอูน้ำชัยเจ้าไว้หยัง
มาอยู่ใบเก่า
ใบเก่า
7เก่า โอ้ยเนาะ เข่าแต่เก่าครับผม
แต่ว่าแกก็เขาเก่าอยู่เดิ
ครับ
ค่ะ โอ้คักแท้เนาะ
เอา นี่แหละครับผมสองสำนักทีเด็ดก็ว่าได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ
มื้อใดอีพ่อจะทวงบัลลังก์นี่
ใกล้แล้วล่ะครับผม
เบิ่งเนี่ย
แต้มเดียว
โอ้ย
อาจารย์สุเมธ9ครับพี่น้องเนาะ ครับที่เหลือก็จะเป็นเหล็กเด่นซะส่วนใหญ่ครับพี่น้อง
พาดเก่าหลายเนาะ
แม่น เก่ากับไม้อีหลีเนาะ
อืม
เลขตำเล่านี่ทีมเก่าว่าใดได้อครับผม แล้วก็ อาจารย์เอ เข้า9ครับเข้า9พ่อกระนวลครับผม เข้าตัวเด่นหาครับพี่น้องเนาะเข้าเด่นหา ลักลอยเพิ่นหลุดครับ อาจารย์เอกเข้า5ครับผม ทีมงานเลขเด่น ครับส่วนมากก็จะรุดหลายอยู่ครับพี่น้องเส้นกระทุ่มแบนเพิ่นก็รุดคือกัน ครับ
เตี้ย
แม่น
โอ้
ตำราว3สำนักงวดนี้วินกันอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ ชน8บ่มาครับผม มาเก่า
ส่วนมากก็จะหลุดหลาย
ครับผม
ปาดพอมันเข้าสามตัวนี่ติเนาะ
57กับ79ได้ครับพี่น้อง3สำนักนี้ ครับ อาจารย์จิตรวีรศักดิ์ครับผม รู้สึกว่าเพิ่นก็จะให้เลข3ตัวแค่4คู่ครับ งวดหน้าลงติดไว้น้ำเพิ่นจักหน่อย
บ่ ทะลุนะเฒ่า FC เฮารวยกับเฮา
โอ้ย ครับ
เอาเที่ยสิได้เนาะค่ะ
แม่น
สามตัวบ่ได้ได้ง่ายๆ
ครับ เอาปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้อง3สำนักปล่อยต่องวด มาเบิ่ง ครับ เพื่อวิ่งกันมาอีกครับพี่น้อง เนี่ยครับ พ่อลาดพร้าวครับผม เด่นสูตรที่1 8กับ9สูตรที่2 0กับ3 9มาเชียร์ครับผม4 5 6ตำลาวเด่นเดินดี6 7 8ครับ
ชนกันตัวใดล่ะฮะ
ตอนนี้ก็เห็นก็จะเป็น
ชนหกอันนี้
ชน6กับชน8 6กับ8
บ่นำกัน
แม่น
แบบว่าสามสำนักกันนะ
ครับ ที่เด่นๆก็จะเป็น6กับ8
6กับ8
ล่อมูกันมานี่ เหมือน1กับ2น้ำเชื่อเดียว ครับ
อันนี้เฮาก็แต้มเดียวเนาะ
ครับแต้มเดียว
8นี่ก็ยังมา9 8อันนี้ลดลงมา7โอ้ย
นี่ครับผมเอาจังค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนึงเพราะว่ามีเวลาอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์
แม่นอยู่
ครับ
เอา
อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง
ขออีกแน่เด้อพอ
ครับ ขอแบบนี้อีกเด้อพ่อครับผม วันจันทร์นี้ครับพี่น้องครับก็ติดเพิ่นไว้
พอไพบุญกันนั่นท่วงบัลลังก์คักเนาะ
ครับ แม่น
ครับพี่ประไกสิท่วงก่อนเด้
พี่ประกายก็เคยแตกแล้ว
โอ้เคยตัวพูดถึงนี่มีแต่ผู้บันถือเลข3ตัวเด้นี่
ครับ แม่น เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ชุดสรุปที่นำเชียร์พารวยได้มานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผมเป็นข้อมูลตามต่อครับผม ครับ เซียนที่เพิ่นให้ก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อครับพี่น้องครับผมจังใดก็ เลือกเอาครับพี่น้องเนาะติดตามอาจารย์ใดครับผมอย่างเช่นอาจารย์ จิตรวิรศักดิ์จังซี่ครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นก็ ถือว่าเดินดีมากกว่าหลุดเด้อครับผมเดินดีมากกว่าหลุดหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะตัวเด่น อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนจังซี่ครับผมตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีมากกว่าหลุดครับ พี่ประกายจังซี่ครับพี่น้องเนาะครับผมพี่ประกายสิก็เดินดีมากกว่าหลุด อีกหลายๆเซียนนะครับพี่น้องที่บ่ได้กล่าวถึงถือว่า มีที่เด็ดครับผมมีที่เด็ดครับ เอาสามสำนักปล่อยต่องวดเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ก่อนเด้อครับผมมีเวลาอีกหลายมืออยู่ครับพี่น้องเนาะครับผมเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับผม มาตามกันต่อเช่นเคยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เขามา รับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับ นำเชียร์พารวยครับผมครับขอให้โชคดีครับพี่น้องวันที่7กรกฎาคม68ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ